นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 588 ก็หลังจากที่ลู่โจมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนแปลงไปบัดนี้กระแสของสงครามหลังจากที่การมาเยือนของรถม้าล่องเมคานะครับและชาว เหล่าภูเขาทองนั้นก็ได้เปลี่ยนกระแสสงครามไปเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นใจให้กับสำนักอเวจีลู่โจนั้นกำลังเล่นงานในส่วนของผู้ที่เป็นแม่ทัพใหญ่คนสุดท้ายอย่างหวางเย่นั่นเองเขานั้นนะครับถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมจนบอกได้เลยว่าตอนนี้จิตใจแรกร่านเขานั้นเทียบไม่ได้เลยกับลู่โจแม้แต่น้อยผู้ที่มีพลังอวตาร8กีบและเป็นแม่ทัพใหญ่สุดแสนที่จะมียศถายิ่งใหญ่บัดนี้นั้นนะครับเลือกที่จะหันหนังหนีให้กับสงครามการต่อสู้ลู่โจนั้นได้หยิบเงานะครับที่อยู่บริเวณรอบนั้น ขว้างไปด้านหน้าพร้อมกับอัฐฮาคินะครับจากคัมภีร์เคล็ดอักษรสวรรค์ ด้วยพลังปานสีฟ้าพุ่งทะลุเจาะหน้าอกของหวางเย่ในทันทีชัว เงาได้แทงผ่านลำตัวของหวางเย่ไปนะครับการโจมตีกลางอากาศ ของลู่โจนั้นทำให้ร่างของหวางเย่ร่วงหล่นสู่กำแพงเมืองหลวงดิ่งสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้ม ผู้อาวุโสทั้ง 19 คนนะครับคอแห้งผากทุกคนต่างก็ตัวสั่นจนไม่อาจควบคุมได้อีกเงาที่แทงทะลุร่างแม่ทัพใหญ่เต็มไปด้วยหยาดเลือดนะครับมันได้ตกลงสู่พื้นดินในที่สุดลู่โจในตอนนี้ไม่ได้สนใจหวางเย่อีกต่อไปตัวเขาหันมา ก่อนที่จะกวาดสายตามองไปยังจุดที่สูงที่สุดแทนสถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่ผู้อาวุโสทั้ง 9 คนนะครับที่ได้ฟังแบบนั้น ได้แต่สิ้นหวังใช่แล้วครับพวกเรายังจำได้ไหมครับกับตอนก่อนหน้านี้ที่เหตุการณ์ที่ลู่โจของเราเคยตักเตือนนะครับลู่โจนั้นที่ได้ออกหน้านะครับ ทำว่าตัวเองนั้นผ่านทางไปช่วยสำนักอเวจีจริงๆถ้าพวกนี้ฉลาดนะครับสำนักของ สถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่ควรที่จะรู้ได้แล้วว่าลู่โจหมายความว่าอะไรแต่พวกเขานะครับก็ยังโง่เขลาเลือกที่จะเลือกในส่วนของ ราชสำนักนะครับพวกเขาเลือกข้างผิดเสียแล้วผู้อาวุโสทั้ง 9 คนนะครับที่ได้ฟัง การเรียกของลู่โจนะครับถึงกับต้องสิ้นหวังพระเอกของเราก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าพวกเจ้าทั้งหมดจงปิดชีวิตของตัวเองซะลู่โจพูดออกมาห้วนๆสาวกจากศาลาปีศาจรอยฟ้าจินทิงซานจางก็จับจ้องไปที่ผู้ฝึกยุทธชุดขาวทั้ง 9 คนที่กำลังลอยอยู่นะครับผู้คนเหล่านั้นเป็นผู้ที่เปิดใช้งานและยังเป็นผู้รักษาเขตแดนพลังทั้ง 10 นั่นเองถ้าหากจะบอกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของการตายของยู่เฉิงไห่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพี้ยนเลยตอนนี้ก็ยู่เฉิงไห่ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอแสดงความเสียใจกับ FC ของยู่เฉิงไห่ด้วยไว้อาลัยนะครับ ผู้อาวุโสจีท่านจะก่อกรรมทำเข็นฆ่าทุกคนไปเพื่ออะไรกัน ผู้อาวุโสคนหนึ่งได้พูดออกมาด้วยความสิ้นหวังในแววตาของเขามีแต่ความหวาดกลัว ในตอนนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแล้ว แต่ถึงแบบนั้นการฆ่าคนทั้งเมืองก็ยังเป็นสิ่งที่ถือว่าไร้มนุษยธรรมอยู่ดี ลู่โจเหลือบมองไปที่ผู้อาวุโสที่เพิ่งพูด ตัวเขาไม่ได้เลือกที่จะตอบคำถามนะครับ พระเอกของเราตอบกลับมาอย่างห้วนๆงั้นเจ้าก็เป็นคนแรกที่ต้องเริ่ม เจ้าเป็นคนแรกที่ต้องชดใช้ชีวิตให้กับศิษย์ของข้า เสียงของลู่โจฟังดูเยือกเย็น ในตอนนี้มือทั้งสองข้างของเขากำลังไขว้หลังอยู่นะครับ ลู่โจในตอนนี้ดูราวกับหุบเขาอันเยือกเย็นที่กำลัง อดทนรอให้ผู้อาวุโสตรงหน้านั้นจบชีวิตของตัวเอง แต่ถึงแบบนั้นนะครับ จะมีใครในโลกเต็มใจที่จะจบชีวิตตัวเองเล่า ใครกันล่ะที่จะกล้ามาพอที่เอามีดปักหัวใจตัวเองได้ ดวงตาของผู้อาวุโสเบิกกว้างด้วยความสลดหวาดกลัว ตัวเขากำลังหันกลับไปนะครับ ก่อนที่จะใช้ร่างอวตารเพื่อหนีไปให้ไกลที่สุดแทน สองกลีบอย่างนั้นเหรอ หยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นได้พูดขึ้น ถ้าหากมีใครคิดหนี ข้านี่แหละจะตามไปจัดการเอง พุฟหยวนเอ๋อพูดจบก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนางใช้สุดยอดวิชา จากนั้นก็ได้ใช้สายสะพายนิพพานนะครับ สีแดงส่องแสงของนางก่อนที่จะโจมตีไปที่ ชายที่กำลังหนีนะครับ มันพุ่งไปราวกับมังกรที่กำลังเต้นรำ ช่างเชื่องช้าอะไรเช่นนี้หยวนเอ๋อปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าผู้โสที่คิดหนีนะครับ ก่อนจะใช้เท้าเหยียบย่ำลงไปบนหน้าไปบนร่างอันแก่ชราของชายคนนั้นตูม ตอนนี้นะครับ ชายชราคนนั้นถูกกระแทกอย่างรุนแรงผู้อาวุโสคนนั้นตกลงสู่พื้นในทันทีหยวนเอ๋อกำลังบินตามไปผู้อะสาวน้อยได้ใช้ขาเตะไปที่ผู้อาวุโสคนเดิม เจ็ดดวงดาวร่องเมฆาหยวนเอ๋อนะครับปรากฏตัวลงมาด้วยความเร็วสูงและครั้งนี้ผู้อาวุโสก็ถูกนางเหยียบย่ำอีกเช่นเคยตูมผู้อาวุโสตกลงสู่พื้นอย่างรุนแรงนะครับผู้อาวุโสคนนั้นไม่หายใจอีกต่อไปเป็นไงล่ะครับหยวนเอ๋อตัวน้อยของเราโคตรโหด ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,000 แต้ม ถ้าทั่วทั้งเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับเงียบราวกับสุสานแม้แต่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้อาวุโสของสถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่ได้นี่ไงล่ะจินถิงซานทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็สิ้นหวังลู่โจนะครับได้หันมามองผู้อาวุโสลู่โจไม่ได้หันมามองผู้อาวุโสที่คิดหนีอีกต่อไปตัวเขานั้นหันไปมองผู้อาวุโสคนอื่นแทนคนต่อไปลงมือได้ คำพูดของลู่โจนะครับถือเป็นคำสั่งประหารชีวิตนั่นเอง และเป็นเพราะคำสั่งที่ได้ฟังนะครับ สีหน้าของผู้อาวุโสจากสถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่ทั้งหมดจึงเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ ไม่ว่ายังไงปลายทางของพวกเขามีแค่ทางเดียว ปลายทางของพวกเขาก็คือความตายนั่นเอง ในโลกใบนี้จะมีอะไรหดหู่ไปกว่าความตายได้ ลูกศรพลังงานของวัวยู่จิงถูกปลดปล่อยออกมาทุกๆ ครั้งนะครับ ที่ลูกศรพลังงานถูกปลดปล่อยออกมา นางนั้นนะครับมักจะเคลื่อนไหวเล็กน้อยเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าฝีมือในการยิงธนูของนางพัฒนามากขึ้น ย่อมได้ ย่อมได้ ผู้อาวุโสคนหนึ่งจากสถานศึกษาไทซูไม่อาจทนต่อแรงกดดันอีกต่อไปได้ ชายคนนั้นได้ลงมาจากที่สูงอย่างช้าๆทันทีที่เท้าแตะพื้นผู้อาวุโสคนนั้นก็ล้มลงไปทันที แม้ว่าพยายามจะระงับความกลัวที่มีอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ถึงแบบนั้นมันก็ไร้ประโยชน์นะครับ เมื่อลงถึงพื้นความกลัวที่ไม่คาดคิดก็ได้ครอบงำเขา ร่างกายของผู้อาวุโสคนนั้นสั่นเครืออย่างรุนแรง หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับมันจะพุ่งออกมาจากอก ความกลัวนะครับเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเห็นศพของหวางยี่ นอกจากนี้ยังมีร่างกายที่ไร้ชีวิตของหลิวกูอีกด้วยนะครับ ความสิ้นหวังทั้งหมดนั้น ด้วยการเห็นนะครับซากศพของเหล่าผู้คนทั้งหมดนี้ทำให้ผู้อาวุโสคนนี้ยอมทิ้งความหยิ่งผยองไป ท้ายที่สุดแล้วสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือคร่ำครวญเพื่อขอความเมตตา ผู้อาวุโสจีได้โปรดเมตตาด้วย ได้โปรดเมตตาข้าด้วยเถอะ ตุบตับตุบตับตุบตับ ตัวเขาได้โขกศีรษะลงบนพื้นนะครับ เสียงโขกศีรษะเริ่มดังขึ้น ภายในป่าใหญ่มักจะมีสัตว์อยู่มากมายหลายประเภท สัตว์บางชนิดก็กล้าหาญ สัตว์บางชนิดขี้ขลาดรักชีวิต ผู้คนในโลกเองก็ไม่ต่างอะไรนะครับ บางคนก็ซื่อสัตย์ภักดี บางคนก็ขี้ขลาด บางคนก็ดื้อด้าน จนถึงวาระสุดท้าย หนึ่งในผู้อาวุโสแห่งสถานศึกษาผืนฟ้าทนรับกับสิ่งที่ผู้อาวุโสเบื้องล่างทำไม่ได้ เจ้าถือเป็นความอัปยศของสถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่จริงๆ เจ้าเป็นถึงผู้อาวุโสแต่กำลังขอความเมตตาจากพวกนอกรีต เจ้าถือเป็นความอัปยศของเราพวกเรา ลู่โจเหลือบมองขึ้นไปผู้อาวุโสที่เพิ่งพูด ผู้อาวุโสจี แม้ว่าคนอื่นๆจะเกรงกลัวท่าน แต่ข้าน่ะไม่ แค่ความตายไม่มีอะไรน่ากลัว ถ้าหากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ต้องตกอยู่ในความมืดมิดเมื่อถึงตอนนั้น มันก็คงกลายเป็นเรื่องตลกที่เลวร้ายที่สุดในโลก เมื่อถึงตอนนั้นความยุติธรรมจะไปอยู่ที่ไหน ผู้อาวุโสคนนั้นยังคงระเบิดอารมณ์ต่อไป เขตแดนพลังทั้ง10กำลังจะกลับมาใช้งานได้ อีกครั้งแล้ว แม้ว่าข้าต้องตาย แต่ข้าก็จะพาพวกเจ้าทั้งหมดไปกับข้า ลู่โจได้ตอบโต้ไปด้วยท่าทีอันสงบ ดี สิ้นสุดเสียงนะครับ ตัวเขาก็ได้สะบัดแขนเสื้อออกมาเบาๆนะครับ พลังฮาคิสีฟ้าได้พุ่งไปทางผู้อาวุโสคนนั้น ทุกคนต่างก็เหลือบมองตามพลังฝ่ามือในทันที พลังฝ่ามือที่เห็นนะครับ เป็นพลังฝ่ามือของชาวเต๋าและ เป็นเพราะสีที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะแบบนั้นจึงให้ ทำให้พลังฝ่ามือนี้ดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้น เมื่อเห็นพลังฝ่ามือของผู้อาวุโสนะครับ เมื่อเห็นฝ่ามือนะครับ ผู้อาวุโสคนนั้นก็รีบเรียกพลังอวตารสี่กลีบออกมาตูมฝ่ามือของลู่โจทำลายร่างอวตารของผู้อาวุโสคนนั้นอย่างง่ายดายในสนามรบแห่งการต่อสู้นะครับ หน้าเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครแปลกใจกับผลลัพธ์ที่ได้เห็นแม้แต่คนเดียว ผู้มีพลังอวตารสี่กีบจะไปรับมือกับผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบได้ยังไงกันสำหรับจีเตียนเต้าผู้อาวุโสคนนั้นไม่ต่างอะไรจากมดปวก ผู้อาวุโสคนนั้นร่วงหล่นลงสู่พื้นนะครับตูมผู้อาวุโสคนนั้นบาดเจ็บสาหัสเกินกว่าจะต่อสู้ได้อีก ลู่โจจงใจทำให้ผู้อาวุโสคนนั้นขาดใจตายไปเองนะครับ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าตัวเขาได้ใช้พลังวิเศษส่วนหนึ่งไปกับการรักษายู่เฉิงไห่ในตอนนี้ตัวเขาเหลือเพียงพลังเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ลู่โจจะต้องเก็บพลังวิเศษที่มีเอาไว้ให้ได้มากที่สุด มันเป็นพลังที่มีไว้เพื่อจัดการคู่ต่อสู้ที่มีฝีมืออย่างหลิวกูและหวางเย่นั่นเอง ลู่โจไม่ได้ใช้พลังวิเศษไปกับการปลดปล่อยพลังฝ่ามือหนักมากนักแต่ถึงแบบนั้นมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้อาวุโสคนนั้นไม่มีกำลังมากพอที่จะต่อสู้ต่อผู้อาวุโสที่ถูกโจมตีต้องตายในไม่ช้านี้แน่ การใช้พลังฝ่ามือนะครับจู่โจมทำให้ผู้อาวุโสจากทั้งสองสถาบันที่เหลือต้องตกตะลึงผู้อาวุโสที่เหลือไม่เหมือนกับผู้อาวุโสคนนั้นไม่มีผู้อาวุโสคนไหนไม่กลัวตายหรือชอบความเป็นธรรมอีกต่อไปซือวูหยาได้เดินมาหาลู่โจต่อหน้าฝูงชน ตัวเขาได้โค้งคำนับก่อนจะพูดออกมา ท่านอาจารย์ ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้อาวุโสแห่งสถานศึกษาผืนฟ้าเฉินหรานจือ ชายคนนี้คือผู้นำในการควบคุมเขตแดนพลังทั้ง10ลู่โจพยักหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะจับจ้องไปที่เฉินหรานจือ ในเมื่อเจ้าชอบพูดถึงความยุติธรรมถ้าอย่างนั้นข้าก็ขอพูดถึงความยุติธรรมกับเจ้า ลู่โจหันไปหาผู้อาวุโสคนอื่นๆข้าจะให้ทางเลือกกับพวกเจ้าถ้าหากพวกเจ้าสามารถบอกข้าได้ว่าอะไรคือความยุติธรรมของเฉินหรานจือ คนคนนั้นก็จะถูกไว้ชีวิต แต่สิทธิพิเศษมีจำกัด มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะรอดชีวิตไปได้ ทันทีที่พูดจบนะครับ ผู้อาวุโสทั้งหลายต่างสถานศึกษาปืนฟ้าก็รีบยกมือขึ้น ข้าจะบอกเองว่าอะไรคือความยุติธรรมหุบปาก เจ้าจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับความยุติธรรม ข้าจะเป็นคน ผู้อาวุโสทั้งหลายต่างก็ทะเลาะวิวาทกันเองนะครับ ใบหน้าของทุกคนเปลี่ยนเป็นสีแดงในขณะที่โต้เถียงว่าใครเป็นคนที่ควรจะตอบคำถามเฉินหรานจือนะครับ หันกลับไปอย่างยากลำบากด้วยดวงตาที่เปิดกว้าง ในตอนนั้นเองก็เริ่มมีผู้คนสาปแช่งนะครับ เฉินหรานจือมาจากบนท้องฟ้าเฉินหรานจือเจ้ามีสิทธิ์ที่จะพูดถึงความยุติธรรมได้ยังไงในเมื่อเจ้าก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์และชื่อเสียงของตัวเอง เจ้าไม่ได้มาถึงจุดนี้เพราะการติดสินบน ประมุขของเจ้าอย่างนั้นเหรอข้าน่ะรู้สึกสมเพชเจ้าจริงๆเฉินหรานจือในตอนที่เจ้ายังยากจน ในตอนนั้นเจ้าทำทุกอย่างก็เพื่อที่จะกำจัดภรรยาทิ้ง เจ้ายอมแม้กระทั่งฆ่านางเพื่อหาภรรยาใหม่และนางบำเรอ เจ้ากล้าดียังไงที่จะพูดถึงความยุติธรรมได้หึ เฉินหรานจือถึงกับตกตะลึงนะครับบอกเลยนาทีนี้เขาโดนเล่นเละเลยนะครับจากพวกเดียวกันโดนสาวไส้ให้กากินเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรทำร้ายความรู้สึกไปมากกว่าคำพูดของผู้เป็นสหายคำพูดทุกคนได้เสียดแทงใจดำของเฉินหรานจือไปเต็มๆเจ้าพวกเจ้าในตอนนั้นลู่โจก็พูดออกมาเจ้า ต่อไปก็เจ้าผู้อาวุโสที่ได้ฟังรู้สึกปลาบปลื้มนะครับผู้อาวุโสคนนั้นพุ่งเข้ามาในทันทีขอบคุณผู้อาวุโสผู้อาวุโสจีที่เมตตาสือวูยาสายหัวในโลกใบนี้นะครับการที่จะสังเกตเห็นความรู้สึกของใครสักคนไม่ใช่เรื่องยากมากมายอะไรแต่การที่จะเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของคนเรามันยากกว่าที่จะจินตนาการได้หากมีผู้แสวงหาความตาย ยังไงก็ย่อมจะต้องมีผู้ที่แสวงหาชีวิตเช่นกันท่านอาจารย์คนคนนี้ก็คือ1 ใน 10ผู้อาวุโสแห่งสถานศึกษาพื้นฝาเจ้าเจียงเหอเจ้าเจียงเหอยิ้มยังไม่พอใจก่อนจะลุกขึ้นนะครับเขาหันไปมองเฉินหรานจือรอยยิ้มของเขาหายไปใบหน้าของเขาเหลือแต่เพียงความเย็นชา ข้าไม่คิดว่าพวกเราจะแวะแสวงหาความยุติธรรมจากคนป่าเถื่อนแบบนั้นได้หรอกนะเฉินหรานจือเจ้าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องแสร้งทำเป็นคนดีเจ้าจะพูดถึงความยุติธรรมได้ไงเมื่อเจ้าก็ยังเป็นคนไร้ยางอายแบบนี้ น้อยพวกเจ้าเจ้านี่มัน เฉินหรานจือนะครับโกรธจัดจนพูดไม่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ EP หน้าดีกว่า ก็ยังอีกยาวนะครับเนื้อหาในช่วงนี้ก็เดี๋ยว ต่อกันใน EP หน้าดีกว่านะครับมันเหลืออยู่นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าจบตรงนู้นมันจะเป็นการตัดจบแบบงงๆโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมยังไงก็ไว้เจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ